สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก่อนโมทนา ญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะ ก็มี นะคณะของคุณโยมสมพงษ์อำไพนะทำบุญอุทิศให้กับ คุณยุคันธรวิริศนะ 1,000 บาทนะบำรุงรายการธรรมะมานะ แล้วก็ คุณโยมอนบอาติลักษณะก็ร่วมทำบุญ สร้างนะ จัดซื้อทองน้อยนะ 1,400 บาท ปรากฏว่าทองน้อยญาติโยมนะตอนนี้ราคาขึ้นเยอะเลย นะญาติโยม ขึ้นเป็น นะอย่างดีหน่อยก็นะ 3,500 ก็ได้จัดนำมา2ชุดนะเอาไว้ที่พระบรม สายลักษณ์นะ สาธิสลักษณ์นะของ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช1ชุด แล้วก็มอบ ถวาย พระอาจารย์ระพินศรีระธโรไปนะเมื่อวันที่23 1ชุด ก็โมทนา ญาติโยมที่ ร่วม ทำบุญกันนะ ช่วงนี้ อยู่ในช่วงการถวาย ความอาลัย ต่อองค์พระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช นะ นี่ก็ นะวันนี้เป็นวันที่24แล้วนะ ก็ ครบ10วันแล้วนะที่ พระองค์ ได้สวรรคตไป แต่ ความอาลัย ของปวงประชาราษฎรของพระองค์เนี่ย มีมากมาย เรียกว่า ทั่วทั้งประเทศ แล้วก็ทั่วโลก ที่ได้ รู้จักพระองค์ หรือได้ ทราบ เรื่องราวของพระองค์ การ สวรรคต ของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยญาติโยม เป็นการ สูญเสียนะครั้งสำคัญนะของประเทศไทย ประเทศสยาม แล้วก็ของชาวโลก เพราะว่า เป็นการสูญเสีย พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงทศพิธราชธรรม แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่ พระนะหรือผู้ใหญ่ ก็ได้บอกว่าพระองค์ เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ฉะนั้นความ วิปโยค ความเศร้าโศก จึงเกาะกิน หัวใจ ของคนไทย ทั้งชาติเลย นะ พระองค์ ตามความจริงแล้วอย่างอาตมาเอง ก็เข้าใจว่า พระองค์ จะต้องอยู่ถึง120พระพรรษา อย่างที่ เคย รับทราบมา แต่ปรากฏว่า หลังจาก สร้างมหาเจดีย์อภัยทาน ซึ่งเอาหิน ไปตั้งที่ วัดของแม่ชีก้านอ่วมทับ เมื่อวันที่11 นะวันที่11นะ11ตุลาคมพุทธศักราช2559ซึ่งก่อนจะไปเนี่ยวันที่10ตอนหัวค่ำเนี่ยอย่างที่อาตมาได้เล่าบอกญาติโยมนะคือฝันนิมิต เห็นว่า ตัวอาตมาเองเนี่ยบวมเป่ง นะนิ้ว เป่งไปหมด บวมเหมือนกับ ไม่เป็นสภาพมือนะมือก็ไม่เป็นสภาพมือ ทั้งสองข้างเนี่ยบวมเป่งไปหมด ดู ดวงหน้าตัวเองก็ บวมเป่งไปหมดนะ แล้วก็มีแผล ตะปุ่มตะป่ำที่หัว ขึ้นไปที่ภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งภูเขาเนี่ย มีลักษณะนะมาพิจารณาตอนหลังก็คือเหมือนกับมหาเจดีย์อภัยทานนั่นแหละ ที่ตั้งไว้ ก็คือเป็นภูเขาใหญ่ทะมึน มีที่ประทับของพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย แล้วก็มีแสง เหมือนกับ รัตนะเก้าดวง พุ่งมา และมีเสียงบอกว่าท่าน สละชีวิตชน ดวงรัตนะทั้งเก้าเลยนะ หมาก็ไต่ขึ้นไปแล้วก็ชนปัง นึกว่าตายแล้ว ปรากฏว่ามีพละกำลังแข็งแรงขึ้นมา นะญาติโยม ก็ จึงรู้ว่าโอ้ ภาระ หน้าที่จะต้องรับนะ แล้ววันที่14ตอนขากลับมาในญาติโยมตอนวันที่11นะ ขากลับจากสำนักไมชีก้านก็ไปแวะบ้านโยมสุชาพิมหสริ แล้วก็นั่งรถคือรถปิกอัพเนี่ย ตอนท้ายเนี่ยคือจะเป็นตะแกรงนะเป็นใน รถบรรทุกนะรถปิกอัพไม่มีหลังคาหุ้มนะ ไม่มีหลังคาปิด คนนั่งมา6คนอยู่ข้างหลัง มีหมอแปะมียายสั้นมียายแป้นมี ทองย้อยนะ มีตุ๊กตา มีเจ้าโจโจ้นะ6คนนั่งมา ปรากฏว่าฝนตกอย่างหนักนะดูที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เปียกโชกเลยแหละ แต่มานึกว่า ทั้ง6คนนี่ยังไงก็ต้องเปียกโชกแน่ แต่พอกลับมาถึงวัดปรากฏว่าทั้ง6คนนั้นไม่เปียกเลย มีแต่ละอองนิดๆ นะ หลังจากนั้นเนี่ย วันที่12ตุลาคม ก็ ทราบว่าพญาราหู ใกล้จะเต็มแล้ว หรืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็มีพลังเต็มแล้ว แล้วก็ได้ฝากนะ ผู้ที่สามารถที่จะไปดูได้นะไปดู เทียนของพ่อหลวงเนี่ยนะ ของในหลวงเนี่ยว่าเป็นยังไงไปดูซิต่อไปต่อเทียนหน่อยซิ เป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าเขาไป คนเยอะแยะนะ ขึ้นไป ไปดูนะเพื่อไปดูเพราะได้ทราบข่าวว่า ในหลวงทรงประชวรหนักมาก ทุกคนก็ต่างขึ้นไป นะผู้ที่มีพลังมีฌานนะ มีพลังจิตนะเขาก็ขึ้นไปบนนั้นกัน ปรากฏว่า ผู้ใหญ่มาบอกว่า ต่อให้พวกเธอทั้งหมด สละชีวิต ไปแทน ก็ไม่สามารถเอาพระองค์กลับไปได้หรอก เพราะรถคันนี้ ใช้งานหนักมากแล้ว ทุกคนก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักต้องกลับมาหมด นะพระองค์ท่านญาติโยมนะ ทำกิจ ความเป็น พระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรม ความเป็นพระมหากษัตริย์นะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ที่ต้อง ดำรง พระพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่แล้วก็สืบไป หน้าที่ของพระองค์ สำเร็จแล้ว พระองค์ก็ไปรอ นะคอยพวก นะประสงค์นิกรของพระองค์แล้วนะ อยู่ที่ ฐานะของพระโพธิสัตว์อยู่ ก็คือภพดุสิต นะอยู่กับพระศรีอริยเมตไตร จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะถ้าว่าตามหลัก พระศาสนานะผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์นี่ก็จะได้ กลับไปอยู่ที่ ภพของพระโพธิสัตว์ก็คือภพดุสิต ดังนั้นผู้ที่ ระลึกถึงพระองค์ นะก็เนี่ยนะมีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์เนี่ย ก็สามารถที่จะระลึกถึงพระองค์ได้ตลอด นะ แล้วก็ประพฤติตาม รอย พระบาทของพระองค์กันนะ นี่แหละคือ จุดสำคัญ ส่วนธรรมาภาพเองก็ยังมี สิ่งค้างอยู่ญาติโยมนะ ก็คือเนี่ย รอย นะก็คือเรือสำเภาแก้วสำเภาทองนะแล้วก็จะมากล่าวให้ญาติโยมได้ฟังร่วมกันทำบุญนะสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองอ้าว พูดเยอะแล้วญาติโยมนะเอา นะนอบน้อม พระผู้มีพระภาคเจ้าสักหน่อยญาติโยมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทว่านะโม สาตากิริยกล่าวบทว่าตัสสะพญาสินทราหูกล่าว บทว่าภะคะวะโตท้าวมหาราชทั้งสี่กล่าว บทว่าอรหะโตท้าวสกะจอมเทพกล่าวบทว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ ท้าวมหาพรหมกล่าว ทั้งห้าบทนี้เป็นบทสูงสุดนะ มหาเทพ ทั้ง8องค์ได้กล่าว นะบูชานอบน้อม พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อแรกตรัสรู้ อันให้ระลึกถึงพระพุทธคุณนะก็คือพระมหากรุณาธิคุณ พระมหาบริสุทธิคุณแล้วก็พระมหาปัญญาธิคุณ บทสำคัญญาติโยมรัตนจังกมนกันนะ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกาตัญชลีอานะทิวารังอายาจทะ สันติทะสตตาอปราชกาชาติกาเทเสหิธัมมังอนุกัมปิมังปชันติ ภควาโลกาธิปตินรุตตโมกาตัญชลีพระมคเนหิยาจิโตสันติทะทีรปราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปชัง เทเสตุสุขตังธัมมัง เทเสตุอมตังปะทัง เทเสตุสุขโตธัมมังเทเสตุ อมตังปะทัง โลกานมนุกัมปายะธัมมังเทเสตุนายกะ อันหนึ่งพระผู้เป็นท้าวสัมบดีพรหมผู้เป็นอธิบดีแห่งโลก กระทำอัญชลีอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไม่มีบุคคลอื่นประเสริฐยิ่งกว่าว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีชาติมีธุลีในตาน้อยในโลกนี้มีอยู่ ขอพระองค์โปรดอนุเคราะห์หมู่สัตว์นี้แสดงธรรมเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นอธิบดีแห่งโลกผู้เป็นนระที่สูงสุดอันหมู่พรหมกระทำอัญชลีอาราธนาแล้วว่า นักปราชญ์ทั้งหลายผู้มีชาติมีธุลีในตาน้อยในโลกนี้มีอยู่ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรม ขอพระสุคตเจ้า จงแสดงธรรมขอพระสุคตเจ้าโปรดแสดงอมตะบท ขอพระผู้เป็นผู้นำโปรดแสดงธรรมเพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลกทั้งหลายเถิดพระเจ้าข้า นะญาติโยม ได้นะ ภาระหน้าที่ ก็ตอนนี้ นะภาระที่ ยัง เนี่ยต้องทำอยู่ก็คือเนี่ย เรือสำเภาแก้วสำเภาทอง ซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ญาติโยมนะถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นการอุทิศนะ บูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์แล้วก็ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดชนะญาติโยมเพราะเป็น หลักสำคัญนะของประเทศสยามเรานะคือมีเรือสุพรรณหงส์นะ ไม่มีนะที่ไหนมีนะญาติโยมเรือสุพรรณหงส์เนี่ย มีเฉพาะประเทศไทยประเทศสยามเท่านั้นนี่เราก็จะสร้างเรือสุพรรณหงส์เนี่ยถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วก็อุทิศ นะแก่บูรพกษัตริย์ของชาวไทยแล้วก็ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดนะสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์อันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าวหิรัมพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม แล้วก็สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ นะถวายพุทธเจ้า28พระองค์นะเป็นการอุทิศ ให้กับบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์แล้วก็พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะญาติโยม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมาทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร